ซีนหนึ่ง take หนึ่งวิเคราะห์ฮานอย ธรรมดาฮานอยพิเศษ และฮานอย VIP งวดประจำวันจันทร์ที่ 5 ตุลาคม 2563 Action สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆท่านผู้ชมนะครับ กับเช้าวันจันทร์นะวันแห่งการเริ่มต้นใหม่นะครับ วันแห่งความสดใสนะฮะก็หลายๆท่านนะอยู่เสาร์อาทิตย์วันจันทร์มาทำงานกันแล้ว เป็นไงครับ ผมก็เปลี่ยนแปลงใหม่ฮะท่านผู้ชมจัดโปรแกรมมาใหม่นะ <laughs> มีขอบด้วยฮะท่านผู้ชมเห็นไหม ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เราต้องมีการพัฒนานะฮะทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ต้องเดิน อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะครับ เดินต่อไปนะฮะถูกไหมครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับมาอยู่กับพิธีกรที่น่ารักเสียงหล่อที่สุดนะครับ ได้แก่น้องบูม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  <laughs> ท่านผู้ชมบอกว่าไอ้นุ่มแอคโคตลอดเลยนะเราเนี่ย มีความสุขจริงๆเลยนะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะครับพี่ๆท่านผู้ชมที่ชมผมนะ หลายๆท่านบอกว่าวันนี้น้องบูมอารมณ์ดีจัง ก็เพราะพี่ๆท่านผู้ชมเนี่ยแหละครับคอมเมนต์นะไม่อย่างนั้นเนี่ยผมก็ไม่รู้จะคุยกับใครนะที่ผมมีความสุขอยู่ได้ทุกวันนี้นะครับ บางคนอาจจะบอกว่าผมบ้าผมบอ ผมหัวเราะคนเดียว ผมมีความสุขนะฮะที่ได้คุยกับพี่ๆท่านผู้ชมนะครับ บางท่านพี่ๆบางท่านเข้ามาเนี่ยจะรับเลขเลยเนาะ จะดูเลขเลยหาว่าผมพูดเยอะพูดมากนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ สามารถรับชมช่องอื่นได้นะฮะอย่างที่บอกครับการวิเคราะห์ของผมเนี่ยก็พูดคุยกันไปสนุกสนานนี่ฮะปาร์ตี้ครับแบบพี่น้องนะฮะหลายๆท่านเข้ามากดติดตามผมเข้ามารับชมเนี่ยก็เพราะว่าพูดคุยสนุกสนานบางครั้งไม่เบื่อบางครั้ง คลายเครียดด้วยนะฮะบางท่านก็ติดตามสลากกินแบ่งรัฐบาล ฮานอยหรือว่าลาวอย่างเดียวนะครับ แต่เข้ามารับชมเพราะว่าความสนุกสนานของกระผม <laughs> ก็พูดคุยนะครับพอแบบว่าสนุกสนานนะฮะท่านผู้ชมใครจะพูดคุยยาวไปแบบ10 20 30 นาทีก็คงเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับ แต่สำหรับผมอาจจะเป็นไปได้นะ <laughs> ผมคุยได้ทั้งวันนะท่านผู้ชม บางท่านนะแบบว่าเพื่อนเพื่อนผมนะใครที่ผมรู้จักเขาอาจจะบอกว่าผมคุยแบบเหมือนจนลิงหลับอ่ะคือผมมาเป็นคนชอบคุยนะคุยผิดคุยถูกผมก็คุยนะ หลายๆท่านเนี่ยบางครั้งอะไม่รู้จะไปปลดเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรเวลาเรามีทุกข์เราก็อยากจะปลดทุกข์กับใครสักคนนะครับ อยากจะหาคนรับฟังได้นะครับ ผมมารับฟังได้นะ ผมจะไม่แบบว่า ถ้าคุณพูดอะไรมาแล้วผมจะพูดกลับไปมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมเราก็ต้องรับฟังผมมาเป็นผู้รับฟังที่ดีนะ บางครั้งใครเครียดใครอะไรนะครับ ผมก็จะรับฟังนะครับพูดคุยปลอบใจนะ ให้เสนอแนวความคิดนะครับ แนวชีวิตนะ ว่าชีวิตเราเนี่ยการใช้ชีวิตเราต้องทำยังไง ทุกวันนี้นะครับ ผมทำเพื่อครอบครัวเท่านั้นนะท่านผู้ชม ชีวิตผมเนี่ยผมทำเพื่อลูก2คนภรรยาผมอีกคนนึงเท่านั้นนะ ผมพูดจริงนะครับ คือผมเนี่ยอาจจะเป็นคนใต้นะ เห็นเขาบอกที่อย่างคนใต้ใจดำมันก็อาจจะจริงนะสำหรับตัวผมนี่ผมแบบ ใจดำแต่ก็มีความดีอยู่บ้างนะใจผมไม่ดำเสมอนะครับลึกๆเนี่ยข้างในแบบ ผมมีความแบบแบ่งปันนะผมมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะฮะ แต่จิตใต้สำนึกของเรานะครับอย่างที่บอกครับแต่ละคนเนี่ยเกิดมาเนี่ยแต่ละจังหวัดก็แต่ละภูมิภาคเนี่ยชีวิตการใช้หรือว่าการดำเนินชีวิตไม่เหมือนกันแน่นอนครับเราจะมาให้เขาทำแบบนี้ตามที่เราชอบเป็นไปไม่ได้ครับเขาจะไม่ให้เราทำแบบนี้ตามที่เขาชอบก็คงเป็นไปไม่ได้เช่นกันนะครับก็เหมือนครอบครัวเนี่ยนะครับเราจงอยู่ด้วยกัน เดินคนละครึ่งทางนะครับเนี่ย50 50นะฮะ คนหนึ่งอย่าเดินไปมากกว่าอีกคนหนึ่งนะครับคนหนึ่งเดินเท่ากันคนละครึ่งนะครับจะทำให้การอยู่ร่วมกันได้เนี่ยจะยืดยาวนะครับเขาแรงมาเราเงียบไป เวลาเราแรงไปเขาก็เงียบกลับครับจะเป็นอย่างนี้ฮะท่านผู้ชมชีวิตเราจะได้ยืดยาวใครจะบ่นอะไรก็ปล่อยครับเหมือนภรรยาผมนะบ่นผมทั้งวันนะ ห้องรกบ้าง ทำงานเอกสารรกบ่นนะฮะแต่เราก็อยากบ่นก็บ่นไปครับ ผมก็หูทวนลมไป <laughs> อันนี้คือเรื่องจริงนะครับผมคุยจากชีวิตจริงๆตลอดนะบ่นนะบ่นทั้งวันนะจริงๆผมแบบไม่ชอบคนบ่นนะท่านผู้ชม จริงไหมหลายๆท่านพี่ๆผู้ชายก็คงจะรู้นะพี่ๆผู้หญิงก็บ่นนึงอะไรลกนิดลกหน่อยนะก็แบบเราเข้าใจนะเราเข้าใจเลยนะครับว่าการมีภรรยาเนี่ย มันปวดหัวเหมือนกัน <laughs> บ่นตลอดครับชอบความสะอาดชอบความเรียบร้อยนะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับเราก็อยู่กันมานานแล้วนะผมอยู่กันมาก็ 17-18 ปีนะฮะหลายๆท่านยังมีอยู่มากกว่าผมอีกไม่ใช่บางท่านอยู่ไป80 ปี <laughs> บางท่านก็อยู่ 20-30 ปีก็มีครับก็ขอให้อยู่กันแบบยืดยาวนะครับท่านใดโสดก็ขอให้ได้แฟนไวๆนะครับท่านใด โสดรอบ2ก็ขอให้ได้แฟนไวๆเช่นกันครับ <laughs> โอเคฮะก่อนเริ่มรับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยจ้ะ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 ท่านใดยังไม่ได้เคยกดติดตามฝากกดติดตามช่องน้องบูมกันไว้ด้วยนะครับ BA นะวิเคราะห์ตัวเลขนะจ๊ะท่านใดอยากเห็นคลิปทุกการคำนวณของผมก่อนใครนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ได้เลยนะจ๊ะ อ่ะวันนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับว่าอะไรมาบ้างข้อมูลเนี่ยกระดาษผมหายหมดเลยคุณเอ๋เก็บไป ใส่ถุงเตรียมไว้ขายหมดแล้วนะฮะก็ผมยังเหลือข้อมูลต้นฉบับไว้อยู่นะ ฮานอยปกตินะครับออกรอบเวลา 18:30 น.นะครับออก 48925 จากการวิเคราะห์นะฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมให้ดู ว่าอะไร จะได้ไม่งงนะ เราดูเป็นอย่างนี้เลยแล้วกันครับจะได้ไม่งงจะได้ไม่สับสนเดี๋ยวหรือว่าท่านใดไม่เชื่อผมว่าเลขเข้าก็สามารถไปดูคลิปย้อนหลังของผมได้นะฮะนี่ครับมาแล้วฮะ ฮานอยไม่ใช่ละ ท่านผู้ชมผมผิดวันผมผิดเลย นี่ท่านผู้ชมโอ้โหแป๊บหนึ่งแป๊บ <laughs> โอ้โหท่านผู้ชมครับคุยเพลินนะฮะ ข้อมูลผมหายเลย อ่ะท่านผู้ชมไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับเอางี้ ผมให้8เม็ดเดียวแล้วกันมา89ตรงๆนะ <laughs> ดูอย่างนี้ไปแล้วกันข้อมูลผมหายหมดนะ อ่ะโอเคฮะ ต่อมาฮานอยพิเศษออกรอบเวลา 17:30 น.ครับ 65503จากการวิเคราะห์หลุดนะฮะหลุดคือหลุดเข้าคือเข้านะครับไม่มีเมคไม่มีโกหกนะครับไปดูคลิปย้อนหลังกันได้ว่าหลุดหรือเปล่านะฮะ ผมเจอแล้วอยู่นี่582ฮานอย VIP 582ครับ17จากการวิเคราะห์อ่ะดูอย่างนี้กันไปเลยนะฮะ ฮานอยให้8ครับมา89ฮานอย VIP เอามาวิ่ง5เอา วันนี้ อย่างนี้นะฮะท่านผู้ชมผลทั้งหมดนะ ก็เรียบร้อยกันไปแล้วนะฮะแต่อย่างที่บอกครับบางท่านบอกว่าทำไมไม่เอากระดาษมาวางเลยจะได้รู้ไปเลยนะครับผมชอบเขียนผมชอบคุยนะชีวิตคนเรานะครับเราก็อยู่กันแบบพูดคุยกันไปนะฮะ โอเคนะครับไม่เสียเวลากันแล้วนะ เดี๋ยวขออนุญาตดูผลก่อนนะครับเอาฮานอยปกติก่อนเลย489ฮะ489 25ครับ จากการวิเคราะห์ให้8เม็ดเดียวมาวิ่งรู้เต็มๆนะฮะจอบ89ตรงๆครับ วันจันทร์วันที่5ตุลาคมฮะ63ฮานอย ปกติออกรอบเวลา 18:30 น.นะฮะ จากการวิเคราะห์วันนี้ฮานอยผมให้4เม็ดเดียวครับชุดแรกฮะ47 45ปิดท้ายด้วย46นะจ๊ะท่านใดวิเคราะห์ตามไม่ทันจดตามกันไปได้เลยนะจ๊ะ ต่อมานะครับก็จะเป็นตัว56ครับ53ปิดท้ายด้วย58นะฮะ แล้วก็2ตัวสุดท้ายจะเป็น48 40ครับ3ตัวนะฮะ2 4 7 2 4 5 2 4 6ครับหลักร้อยให้2ตัวเด่นให้4การวิเคราะห์นะฮะ ชุดฮานอยปกติจบลงไปแล้วจ้ะเรามารับชมกันต่อเลยได้แก่ฮานอยอะไรครับ ฮานอย VIP ฮะ นี่ครับ ฮานอย VIP ออกอะไรครับ58217ครับ58217จากการวิเคราะห์เนี่ย มาวิ่ง5นะฮะยังดีครับเข้าดีกว่าไม่เข้าครับ5ตุลาคมฮะ63ฮานอย VIP ออกรอบเวลาอะไรเอ่ยครับ 19:30 น.นะฮะ VIP วันนี้นะครับผมให้9กับ0นะครับ VIP ก็ลุ่มๆดอนๆนะ กับฮานอยพิเศษนะฮะ98 90 91ฮะนี่คือชุดแรกของฮานอย VIP นะครับ ขออภัยนะฮะก็มีการขยับนะผม โดนขากล้องนะฮะต่อมานะครับ08 07ปิดท้ายด้วย06นะครับ ชุดสุดท้ายนะฮะ93 92ครับ3ตัวนะครับ7 9 8 7 9 0 7 9 1หลักร้อยให้7ตัวเด่นให้9นะฮะการวิเคราะห์นะครับชุดฮานอย VIP จบลงไปอย่างรวดเร็วนะฮะเรามารับชมชุดสุดท้ายได้แก่ฮานอยพิเศษกันเลยจ้ะ ฮานอยพิเศษผลออกอะไรเอ่ยรอแป๊บหนึ่งครับ26219ใช่ไหมฮะ ไม่ใช่นะครับ ท่านผู้ชม ฮานอยพิเศษออกอะไรฮะ ไม่เป็นไรครับ เรามาดูกันครับว่า ผมหาผลไม่เจอ ทำไปทำมางงกับชีวิตตัวเอง <laughs> โอ้โหท่านผู้ชมทำไปทำมางงกับชีวิตตัวเองจริงครับ ฮานอยพิเศษนะครับออกรอบเวลา 17:30 น.นะฮะ ฮานอยพิเศษให้8เม็ดเดียวครับชุดแรกมีอะไรกันบ้างครับ85 89 87ครับชุด2จะเป็น76 73 75นะฮะนี่ครับนี่คือชุดที่2นะชุดแรกกับชุด2ต่อมาครับได้เขียนไว้ด้วยนะครับงวดก่อนหลุดนะ งวดก่อนนะฮะ ตามต่อกันด้วยนะครับ82 80ครับ3ตัวมีอะไรกันบ้างครับ285 289 287ครับหลักร้อยให้2ตัวเด่นให้8การวิเคราะห์นะครับสำหรับ ฮานอยพิเศษจบลงไปแล้วนะครับคลิปนี้ก็จบลงไปทั้งหมดแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ